ครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะเราจะพามาดูอินเตอร์คูลเลอร์กันนะคะเดี๋ยวกล้องเข้ามาใกล้ๆค่ะ
อันนี้เป็นอินเตอร์เดิมของรถ isuzu 1.9 นะครับผม
ตัวนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเคแล้วก็พวกนี้ล่ะคะ
ตัวนี้เป็นอินเตอร์แต่ง
อินเตอร์แต่งใช่ไหม
อันนี้เป็นอินเตอร์ที่เป็นเปลี่ยนทั้งท่อด้วยท่อ
อ่ะฮะ
Air 4ด้วย แล้วก็อินเตอร์ด้วยทั้งชุดเป็นชุดใหญ่เลยนะ
ค่ะ ค่ะ อ่ะฮะแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นแทนอินเตอร์ใส่แทนอินเตอร์เดิมได้เลยแต่
ใช่ครับผม
ก่อนอื่นพี่จะมาอธิบายก่อนว่าอินเตอร์คูลเลอร์นะคะมีหน้าที่อะไรนะคะตัวอินเตอร์คูลเลอร์นะคะมีหน้าที่ระบายความร้อนจากไอดีที่
ครับ
ถูกอัดมาจาก การทำงานของเทอร์โบ
เทอร์โบ อ๋อครับ
อ่ะฮะตัวอากาศที่ผ่านมามันจะมีความร้อนตัวอินเตอร์คูลเลอร์เนี่ยมีหน้าที่ระบายความร้อนเพื่อให้ตัวอากาศที่มีความร้อนสูงมีมวลอากาศน้อยเนี่ยความหนาแน่นน้อยเปลี่ยนเป็นอากาศที่เย็นลง
อืม ครับ ครับ
มวลหนาแน่นก็เพิ่มขึ้น
อืม
ทำให้ตัวอินเตอร์เนี่ยมีหน้าที่ระบายความร้อนให้ใช่
ระบายความร้อน ให้กับ
อากาศเย็นลง
ให้เข้าอากาศที่จะเข้าไปในเครื่องยนต์
ใช่มีอากาศที่เย็นลงการเผาไหม้ของเครื่องยนต์ก็
ดีขึ้น
ดีขึ้นเพิ่มประสิทธิภาพไป
อ๋อ ก็คือเพิ่มให้รถแรงขึ้น
ก็ ใช่ทำให้รถแรงขึ้นนะคะตัวอินเตอร์ที่มีที่ติดมาจากรถ
ครับ รถลงของ
โรงงานเนี่ย
1.9
ใช่มีขนาดค่อนข้างเล็ก
ครับ ใช่ ดูจากขนาด
สังเกตดูเนาะเล็กมาก
เล็กก็หลอดก็น้อยด้วย
ใช่หลอดก็น้อย
แล้วก็ตรงเนี้ยเป็นพลาสติก แตกพอใช้ไปนานๆมันกรอบเนาะ
ใช่ กรอบ
มันก็จะแตกอินเตอร์ก็รั่ว รถวิ่งไม่ออก
ใช่ พวกนี้ก็พอใช้ boost เยอะๆมันก็เกิด
ก็บวม
บวมได้รั่วได้
ใช่
เช่นกัน
ทำ
ตัว
ตัวนี้
อ่ะฮะ
เป็น ชุดเปลี่ยนอินเตอร์
ค่ะ
คือเอาอินเตอร์ตัวเนี้ยแทนของตัวนี้ได้เลย
ใช่
ก็คือเอาไปต่อท่ออินเตอร์ของเดิมรถใช่ไหมครับ
สำหรับอินเตอร์ 1.9 เนี่ย
ครับ
เราได้ทำอินเตอร์ที่แทนของเดิมได้เลยเนี่ยมา 2ไซส์
อืม ครับ
นะคะ
อีกไซส์หนึ่ง
ก็จะเป็นไซส์นี้
อ๋อ
22 คูณ 9 คูณ 2 นิ้วครึ่ง
ครับ
กับไซส์นี้ 18 12
2 นิ้วครึ่ง
คูณ 2 นิ้วครึ่ง
ครับ
ที่พี่บอกว่ายิ่งความหนาเยอะ
ครับ
ยิ่งทำให้อากาศไหลผ่านได้ดีแต่จริงๆเราต้องคำนวณถึงเครื่องยนต์ของมันด้วย
ครับ ใช่เพราะว่าอันนี้มันเป็น
ที่เราอ่ะฮะ
1.9
ใช่คันนี้คือ 1.9 เราควรที่จะใส่อินเตอร์ที่เหมาะกับมัน
เหมาะกับรถ
ใช่เหมาะกับรถไม่ควรที่
ไม่ ใหญ่เกินไปใช่ไหม
ใช่ถ้าใหญ่เกินไปก็
รอรอบครับ
รอรอบ
อากาศอัดไม่ทัน
กว่าบูธจะมา
มันก็รอรอบก็คือ
กว่าจะติดรอบ
อินเตอร์ถ้า 1.9 นะครับ ถ้าแนะนำเลยครับหนา
อือฮึ
2 นิ้วครึ่งก็พอครับ
ใช่
จะขนาด 18 หรือขนาด 22 ได้หมดครับ
อ่ะ
แต่ถ้ามันหนา 3 ขึ้นมาปัญหาเกิดครับ รอรอบแน่นอน
อ่ะฮะตัวนี้
ร ถที่เป็นเดิมๆครับ เห็นผลแน่ๆ
ค่ะ ถ้าหนาเกินไปก็รอรอบแน่นอนแล้วก็
ถูกต้องครับ
จำนวนช่องก็มีผลอย่างเช่นดูช่องของตัวที่ติดจากโรงงานมานะคะ ช่องจะมีจำนวนน้อย อากาศไหลผ่านไปได้ก็คือน้อยกว่า ยิ่งช่องเยอะอะค่ะ อากาศไหลผ่านได้
ดีกว่า
ดีกว่า
มันก็จะเย็นกว่า
ใช่เย็นกว่า แต่ก็ต้องดูด้วยอย่างที่บอกหนาเกินไปก็ไม่ได้ดี มันรอรอบแน่นอน เราใช้ที่มันพอเหมาะกับเครื่องยนต์
ก็คือคิดแล้วก็
เราคิดมาแล้วว่าควรจะใช้ไม่ 22คูณ9คูณ 2.5 หรือไม่ก็
18
18 12 คูณ
12
2.5 เท่านั้น ถ้าใช้ไซส์นั้นไป
ถ้าเป็นไซส์นี้3นิ้ว
3 นิ้วนะคะ
ใช่ไหม ไซส์นี้จะอยู่ในพวกรถพวกเครื่อง 2,500 3,000 ใช่ไหม
2,500 3,000 เหมาะกับไซส์นี้
ก็คือเหมาะสุดแล้วก็จะเป็นเนี่ยครับดูความหนามันก็ได้ ดูอันนี้นะ แล้วดูอันนี้
อันนี้จะหนา2นิ้วครึ่ง
นี่ 2 นิ้วครึ่ง
สำหรับ 1.9 1.9 แนะนำแค่2นิ้วครึ่งพอ
ต่างกันเยอะครับนิ้วหนึ่งนะ ใช่
ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวไปดูที่ติดรถยนต์กันนะคะ ตอนนี้กำลังติดตั้งกันอยู่เลย นี่ค่ะ สามารถใส่แทนของเดิมจากโรงงานได้เลย ก็คือลูกค้าที่ เป็นท่ออินเตอร์เดิมจากรถ จากโรงงานมา หรือเปลี่ยนแทนท่อยางมาแล้ว
เปลี่ยน อันนี้เขาเปลี่ยนแทนท่อยางมาแล้วนะ แล้วก็มาใส่ตัวอินเตอร์
ใส่เฉพาะตัวอินเตอร์
ตรงรุ่น
แค่นั้นเอง ราคาชุดนี้จะอยู่ที่ก็จะมีตัวอินเตอร์ให้นะคะ
แล้วท่อยางใช่ไหม
ท่อยางเข็มขัดให้พร้อมใช่ของเฟก
ของ Flex เป็นเข็มขัด Flex นะข้อตันแล้วก็ท่อยาง Flex ด้วย
อ่ะฮะ
ตรงนี้รับประกันยังไงครับ
รับประกันตลอดอายุการใช้งาน
ยกเว้นท่อยาง
อ่ะฮะใช่
ก็อินเตอร์บวมอินเตอร์แตก นะ
อือฮึ
ก็เคลมเลย
เคมเลยเคม
ยกเว้นหูยึดนะครับอย่าลืมนะครับหูยึดทำหูยึดดีๆไม่งั้นหูจะขาดนะ
อ่ะฮะ ค่ะก็คือดูการติดตั้งด้วยคุณต้อง
ครับ
จะ ดูที่หูยึดให้ดีด้านล่าง
ยึด ให้แน่นข้างล่างด้านบนยึดให้แน่น
อ่ะฮะก็คือรับประกันให้แน่นอนถ้า การใช้งานเกิดจากบวมรั่ว
อ๋อครับครับ
ชุดนี้อยู่ที่ 3,000 บาทเท่านั้นนะคะไซส์นี้ 18 12 คูณ 2 นิ้วครึ่งสำหรับรถ 1.9 นะคะ
ก็สำหรับถ้าเป็น all new ก็ <coughs> 3 นิ้วขึ้นไปนะ
3 นิ้วขึ้นไป
ถ้า 2 นิ้วเอ้ยถ้า
แนะนำ
1.9 นี้3 นิ้วตายแน่
ไม่ได้ รอแน่นอนยังไงใส่ไปรอแน่นอนลูกค้า เฮ้ยใส่มาอินเตอร์แต่งก็จริงแต่มันรอกว่าเดิมเยอะอ่ะจะใส่ไปทำไมอ่ะถูกไหมก็ควรแนะนำอินเตอร์ที่เหมาะกับเครื่องยนต์ของรถยนต์ด้วยคือคันนี้แค่ 1,900 เราไม่ต้องใส่อินเตอร์หนาขนาด3นิ้วนะคะก็ฝากไว้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ